สวัสดีท่านผู้เจริญ
ฟันเฟืองวนไปแค่ไหลเป็นวัฏจักร เมื่อมันหยุดพักเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้น เครื่องจักรเครื่องกลก็หมุนอยู่ได้ทุกวัน ถ้าหยุดฉับพลันตอนนั้นคือตายทันที ลมหายใจเข้าออกเลือดหมุนเวียนรอบกายพวกเราอยู่ได้สุขสบายทุกวันถ้าวัฏจักรหยุดหมุนฉับพลัน ชีวิตเรานั้นก็มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ นี่แหละชีวิต คือวัฏจักรที่ยังหมุนอยู่พวกเราเฝ้าดูบำรุงรักษาให้ได้ถ้ามันหยุดหมุนสุดแสนที่จะเสียดาย ชีวิตก็ตายมาลายไปกับเวลา นี่แหละชีวิตคือวัฏจักรที่ยังหมุนอยู่ พวกเราเฝ้าดูบำรุงรักษาให้ได้ ถ้ามันหยุดหมุนสุดแสนที่จะเสียดายชีวิตตัดตายมาลายไปกับเวลา ฟันเฟืองวนไปแค่ไหลเป็นวัฏจักร เมื่อมันหยุดพักเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้น เครื่องจักรเครื่องกลก็หมุนอยู่ได้ทุกวัน ถ้าหยุดฉับพลันตอนนั้นคือตายทัน ลมหายใจเข้าออกเลือดหมุนเวียนรอบกายพวกเราอยู่ได้สุขสบายทุกวันทวัฏจักรหยุดหมุนฉับพลัน ชีวิตเรานั้นก็มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ นี่แหละชีวิต คือวัฏจักรที่ยังหมุนอยู่พวกเราเฝ้าดูบำรุงรักษาให้ได้ถ้ามันหยุดหมุนสุดแสนที่จะเสียดาย ชีวิตตายมาลายไปกับเวลา นี่แหละชีวิตคือวัฏจักรที่ยังหมุนอยู่ พวกเราเฝ้าดูบำรุงรักษาให้ได้ ถ้ามันหยุดหมุนสุดแสนที่จะเสียดายชีวิตตับตายมันลายไปกับเวลา
ชีวิตคือวัฏจักรที่กำลังหมุนอยู่ มีวิวัฒนาการเป็นไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ดับแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ดับ สลับหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรแห่งทุกข์ ทนนิ่งอยู่เฉยๆไม่ได้ เลือดหมุนเวียนในร่างกายก็เป็นวัฏจักร ลมหายใจเข้าเข้าออกออกก็เป็นวัฏจักร ถ้าวัฏจักรหยุดหมุนเมื่อใด เราก็เรียกง่ายๆว่าตาย คือตายไปจากความเป็นวัฏจักรของคนคนนั้น หรือเครื่องจักรเครื่องยนต์ มันมีชีวิตก็เพราะวัฏจักรในตัวมันยังหมุนได้อยู่ ถ้าวัฏจักรหยุดหมุนเมื่อใด เรียกเครื่องยนต์ดับ เครื่องยนต์ตาย คือตายไปจากวงวัฏจักรของวงจรนั้น นาฬิกาไฟฟ้าพัดลมก็เหมือนกัน มันยังหมุนได้ก็แสดงว่าชีวิตยังดำเนินต่อไป การหมุนเวียนของเงินตราในท้องตลาด เมื่อไม่มีเงินตราเป็นวัฏจักรหมุนเวียน เรียกว่าตลาดวาย ชีวิตของตลาดนั้นก็จบไป ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องทุ่มเงินแจกจ่ายให้กับผู้คนนำเงินไปใช้กัน ให้วัฏจักรเงินตราหมุนเวียน เพื่อฟื้นชีวิตของตลาดกลับคืนมาอีกครั้ง แม้แต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของมนุษย์ให้แก่กันและกันกลับไปกลับมา สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนดำรงอยู่ด้วยความเป็นวัฏจักรทั้งนั้น ถ้าวัฏจักรยังหมุนเวียนไปได้ดี มีสภาพคล่อง ก็ถือว่ายังมีชีวิตมีความเจริญพัฒนาการยังมีอยู่ แต่ถ้าหมุนติดติดขัดขัด ก็เรียกว่าป่วย และถ้าหยุดหมุนเมื่อใด ก็เรียกว่าตาย คือตายไปจากความเป็นวัฏจักรของสิ่งสิ่งนั้น แม้แต่จิตใจ ที่คิดปรุงแต่งด้วยเรื่องอะไรต่ออะไรกลับไปกลับมา หรือการเวียนว่ายตายเกิดไปตามภพภูมิต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นวัฏจักรแห่งทุกข์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น พระพุทธองค์จึงสอนว่าโลกเป็นทุกข์ คือมีสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ ต้องหมุนไปเปลี่ยนไปปรุงแต่งกันไปไม่จบสิ้น เป็นวัฏจักรของชีวิต เพราะชีวิตคือวัฏจักรแห่งทุกข์ โดยอาศัยความว่างนั่นแหละเป็นสถานที่โคจรไป แต่ส่วนของความว่างเองนั้นอยู่เฉยๆไม่ได้ปรุงแต่งเป็นอะไรเลย แล้วพวกเธอล่ะอยากอยู่กับชีวิตที่เป็นวัฏจักรแห่งทุกข์หรืออยากอยู่กับความว่างที่ไม่ต้องทุกข์กับชีวิต ก็ให้เลือกปฏิบัติเอาเอง เข้าใจไหม
ปู่ฮะ มันมีแต่วัฏจักรแห่งทุกข์เหรอฮะ แล้วความสุขมันอยู่ตรงไหน
อ๋อความสุขก็คือความทุกข์ที่มันเบาบางลงหน่อยหนึ่งนั่นแหละ ความทุกข์แปลว่าทนอยู่ไม่ได้ ความสุขมันก็ทนอยู่ไม่ได้ตลอดกาลเหมือนกัน สุดท้ายความสุขก็เป็นทุกข์นั่นละ อ้าว อย่างเช่นเรานั่งอยู่เนี่ย พอนั่งทับขาไปนานๆปวดขาเป็นทุกข์ไหม
เป็นทุกข์ฮะ
เออ เป็นทุกข์ก็ต้องขยับแขนขยับขาเปลี่ยนท่านั่ง เพื่อหนีความทุกข์ มันก็จะเป็นสุขขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่พอสักพัก เอาอีกแล้ว มันก็ปวดขาขึ้นมาอีก ก็ขยับเปลี่ยนท่านั่งอีก เพื่อหนีความทุกข์ไปเรื่อยๆ นี่แหละชีวิต มันดิ้นรนไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักร ผลันแปรหมุนเวียนไปมา
ที่สุดท้ายก่อนมรณะพระเจ้าสอนว่าอย่าไปยึดติดอะไรถ้าไปหลงไปยึดก็จะเป็นไปเพ่งอยู่กับสิ่งใดเหมือนอย่างจิตก็จะติดกับสิ่งนั้นถ้าไปหลงยึดในสิ่งบาปกรรมวิญญาณชอบช้ำโตก็โรยบำบาถ้าหลงไปยึดวัตถุโรยมาก็จะเฝ้าซากวัตถุจนม้วยมาลายจงปล่อยให้จิตว่างจากทุกอย่างนี้เป็นหนทางสู่สุคติมุ่งหมายอย่าไปยึดถืออย่าไปเสียดายมุ่งสู่จุดหมายปลายทางคือนิพพานเอ่ย ที่สุดท้ายก่อนมรณะพระเจ้าสอนว่าอย่าไปยึดติดอะไรถ้าไปหลงไปยึดก็จะเป็นไปเพ่งอยู่กับสิ่งใดเหมือนอย่างจิตก็จะติดกับสิ่งนั้นถ้าไปหลงยึดในสิ่งบาปกรรมวิญญาณชอบช้ำโตก็โรยบำบาถ้าหลงไปยึดวัตถุโรยมาก็จะเฝ้าซากวัตถุจนม้วยมาลายจงปล่อยให้จิตว่างจากทุกอย่างนี้เป็นหนทางสู่สุคติมุ่งหมายอย่าไปยึดถืออย่าไปเสียดายมุ่งสู่จุดหมายปลายทางคือนิพพานเอ่ย ที่สุดท้ายก่อนมรณะพระเจ้าสอนว่าอย่าไปยึดติดอะไรถ้าไปหลงไปยึดก็จะเป็นไปเพ่งอยู่กับสิ่งใดเหมือนอย่างจิตก็จะติดกับสิ่งนั้นถ้าไปหลงยึดในสิ่งบาปกรรมวิญญาณชอบช้ำโตก็โรยบำบาถ้าหลงไปยึดวัตถุโรยมาก็จะเฝ้าซากวัตถุจนม้วยมาลายจงปล่อยให้จิตว่างจากทุกอย่างนี้เป็นหนทางสู่สุคติมุ่งหมายอย่าไปยึดถืออย่าไปเสียดายมุ่งสู่จุดหมายปลายทางคือนิพพานเอ่ย
ตายแล้วไปไหน มันก็ขึ้นอยู่กับบุญบาปของตน หรือขึ้นอยู่กับจิตก่อนจะออกจากร่างนั้นมันเพ่งอยู่กับอะไร จิตมันเพ่งอยู่กับทรัพย์สมบัติ มันก็ไปเกาะกับทรัพย์สมบัติที่จิตเพ่งอยู่นั่นแหละ จิตมันเพ่งอยู่กับญาติพี่น้องลูกเมีย มันก็เกาะติดกับหมู่ญาติพี่น้อง จิตเพ่งในสิ่งที่ตนเคยทำบาป มันก็ไปทุกขติภูมิ จิตเพ่งในบุญกุศลที่ตนเคยทำ มันก็ไปสุคติภูมิ แต่พระอรหันต์ท่านละได้หมดแล้วทั้งรูปและนามอุปทานขันธ์ห้า จิตว่างสว่างสงบ ไม่ยึดไม่เพ่งไม่เอาอะไรเลย มันก็สูญญตานิพพานเท่านั้นเอง โชคดีมีความสุข อายุวันโนสุขังภาลัง สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์